มาแล้ว ธนันท์ชัย นักมวยสากลไทยแชมป์เอเชีย 2 สถาบันจ่อได้ชิงแชมป์โลกปลายปีนี้ ของดีเลยแบบนี้นักมวยไทยคนต่อไปอาจได้ชิงแชมป์ปลายปีนี้ วันที่ 14 สิงหาคม 2567 ความเคลื่อนไหวธนันท์ชัยจรูญภักดิ์นักชกไทยดีกรีแชมป์มวยสากลรุ่น 112 ปอนด์ของสถาบัน WBC เอเชียที่เพิ่งเอาชนะเคนโตะฮาทานากะคว้าแชมป์ WBO แท็กมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ถึงประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังเนื้อหอมสุดๆ เพราะอาจจะได้ชิงแชมป์โลกในช่วงปลายปีนี้ล่าสุดเสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นเตรียมติดต่อมิสเตอร์ลีออนพานอนซิลโลรองประธาน WBO ว่าสนใจจะนำสถาบันนี้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งเพราะมีมาตรฐานสูงและการชิงแชมป์โลกก็ง่ายกว่าสถาบันอื่นไม่ต้องรอนานถ้าได้โอกาสพร้อมจะทุ่มทุนจัดชิงแชมป์โลกขึ้นที่ประเทศไทยแต่ขอศึกษาสไตล์การชกของแอนโทนีโอลาสโคกาแชมป์โลก WBO รุ่นฟลายเวทชาวอเมริกันเสียก่อนนอกจากนี้เสี่ยหุยยังกล่าวอีกว่ามั่นใจกับการที่ธนันท์ชัยไปต่อยที่ญี่ปุ่นในไฟต์นี้เพราะด้วยสไตล์การชกไปต่อยที่ไหนก็แพ้ยากธนันท์ชัยคือผลผลิตจาก NK Boxing ที่ตนจัดเป็นประจำทุกเดือนเพื่อให้นักมวยได้มีประสบการณ์ได้พัฒนาตนเองและไต่อันดับโลกซึ่งในเดือนนี้ตนก็จะจัดในวันที่ 30 สิงหาคมนี้พงศพลปัญญาคำแชมป์ WBC เอเชีย 122 ปอนด์จะป้องกันแชมป์กับนักมวยอินเดียที่เดอะบาซาร์รัชดาภิเษกขอให้รอฟังข่าวกันอีกครั้ง